อายองยองสวัสดีนะคะทุกคนขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AJUMMAS Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็อยู่กับคลิปแปลสกิลนะคะชิกิมิใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในเซิร์ฟ Global ของเรานั่นเองนะคะ วันนี้ก็ถึงคิวของพี่นะคะไทระมาซาคาโดะนั่นเองนะคะ ตัวละครที่ต่อสู้กับยาย ยูกิโกเซนนั่นเองนะคะ ก็เข้าต่อกันเลยทีเดียวนะรอบนี้ก็เป็นตัวละครผู้ชายนะ โมเดลคุ้นหน้าคุ้นตากันเหลือเกินนะคะ <laughs> คือคุณจังเลยนะคะ เหมือนตัวอะไรสักตัวก่อนหน้านี้นะ แต่ก็นั่นแหละนะคะ เป็นตัวที่มาเป็นสาย damage นะคะ แต่ก็ มีความถึกด้วย มีทั้งสายถึกและสาย damage นั่นเองนะคะ เป็นผู้ชาย2โหมดนั่นเองนะสำหรับตัวใหม่นี้นะคะ ก็สกิลจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะ กับผู้ชาย2โหมดนะคะ SSR Taira no Masakado นั่นเองนะคะ หมายเหตุนะคะ รายละเอียดสกิลดังกล่าวที่เราจะพูดก็คือสกิลที่อัพเลเวลสูงสุดแล้วนะคะ แล้วก็ การแปลก็อาจจะแบบว่าแปลให้แบบว่าเข้าใจง่ายๆนะคะ ตามภาษา บ้านๆละกันเนาะ แล้วก็เพื่อให้รู้ว่าเอกลักษณ์ตัวนี้มันทำยังไงนะคะ ว่าสกิลมันมีรูปแบบไหนประมาณนี้ละกันนะคะก็ขอขอบคุณภาพจาก onmyoji.fandom.com ด้วยนะคะอ่ะไปเริ่มกันเลยดีกว่านะคะกับ Status นะคะของพี่ไทราโนะเนาะ มาดูที่เลเวล 40 นะคะ อัพเต็มก็พลังโจมตีอยู่ในระดับ Double S นะคะ 4,020 หน่วยนะคะ เลือดก็อยู่แค่ B นะ 1254 หน่วยนะคะ แล้วก็ป้องกัน Double S อีกแล้วนะคะ 595 หน่วยนะคะความเร็วอยู่ที่ S นะคะ 110 หน่วย แล้วก็อัตรา critical อยู่ในระดับ S 10% นะคะ แล้วก็ crit damage อยู่ที่ 150 นั่นเองนะคะ Status สวยนะ ป้องกันกับ ATK ก็ดี เลือดก็นิดหน่อยนะคะ แต่ว่าโจมตีก็แอบแบบ แต่จริงก็กลางๆเนาะ มาดูในส่วนของสกิล1นะคะ การโจมตีปกตินะคะ ลูกไฟที่ใช้ก็คือ0เนาะ cooldown ไม่มี โจมตีปกติ 1 เป้าหมายนะคะ 1 ครั้งสร้างความเสียหายเท่ากับ 125% ของพลังโจมตีนั่นเองนะคะ ก็สกิล1ก็ไม่ค่อยมีอะไร มาดูในส่วนของสกิล2นะคะ ก็เป็นสกิลไฮไลท์ของพี่ไทราโนะเลยนั่นเองนะคะ เป็นประเภทโหมดนะ กดใช้นะคะ ลูกไฟที่ใช้ก็คือ 1 ดวง แล้วก็ cooldown ไม่มีนะคะ เมื่อเริ่มการต่อสู้ หากพลังโจมตีเริ่มต้นของตัวเองเกิน 700% ของพลังป้องกันนะคะ จะเข้าสู่โหมดโจมตีนะคะ อัตโนมัติ แล้วก็แต่หากไม่เป็นเช่นนั้นนะคะ ก็จะเข้าสู่โหมดป้องกันนั่นเองนะคะ ก็มี2โหมดเนาะ ก็ถ้าใครอยากรู้ว่าตัวเองจะเป็นโหมดไอโจมตีหรือโหมดป้องกันเวลาเรา build status เนี่ยก็ให้เราเอาพลังป้องกันนะไปคูณ700ดูแล้วก็ดูว่า มันก็จะได้เป็นค่าพลังโจมตีที่เราต้องทำให้เกินกับทำให้ไม่เกินเนาะเพื่อให้คงสภาพโหมดที่เราต้องการนั่นเองนะคะ แต่เขาบอกว่าถ้าพลังป้องกัน 1,200 เนี่ย เราก็จะสามารถอยู่โหมดป้องกันได้นะคะพลังโจมตีเราก็อยากเกินมันจะห้ามเกิน 8,400 อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะได้อยู่นะสามารถบิวให้มันดูใกล้เคียงกันได้นะทุกคนแบบว่าเรายังอยู่ในโหมดป้องกันแต่ว่าเราก็ยังมีพลังโจมตีที่เอาไว้ใช้ทำ damage อยู่อะไรเงี้ยก็ พยายาม balance ดูนะคะก็เป็นตัวที่แอบยากตรงนี้นิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรนะ ไปกันต่อนะคะกับ Exclusive Buff นะคะก็เป็น buff ดาบฟ้าละกันเนาะที่เราจะพูดกันในนี้นะ แล้วก็ตอนกดใช้นะคะจะทำการสลับโหมดนะคะคล้ายๆแบบ ตัวของ SSR กระจกเนาะที่เป็นร่างขาวร่างดำอะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วก็เมื่ออยู่ใน Live in Time นะคะ ลูกไฟที่ใช้สำหรับสกิล3จะลดลง2ดวงนะ แล้วก็เมื่อออกจาก Live in Time ลดระยะเวลา debuff และเอฟเฟกต์ควบคุมทั้งหมดลง1 turn แล้วก็เมื่ออยู่ในโหมดป้องกันเอฟเฟกต์ฟื้นฟูที่ตัวเองได้รับจะสามารถใช้ได้กับพันธมิตรคนอื่นด้วยนะคะฟื้นฟูเท่ากับ 70% ของค่าสถานะตัวเองนะคะ เมื่ออยู่ โหมดโจมตีนะคะทุกครั้งที่ buff ดาบฟ้าถูกสั่งใช้งานนะคะตัวคูณความเสียหายของ AOE ของสกิล3ก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ 5% สูงสุดได้ 15% นั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะมีข้อดีในโหมดป้องกันก็คือปกติเวลาโหมดป้องกันเนี่ยเวลานางโดนตีนางจะฮิวตัวเองไงแต่พอถ้าเราอัพสกิล2ใช่ไหมมันก็จะแบ่งให้เพื่อนด้วยนะคะก็คือกลายเป็นฮิวหมู่นั่นเองเลิศนะแล้วก็มีระยะเวลาเนาะเวลาเข้าห้วงมิตินะแล้วก็ลดลูกไฟด้วยก็ถือว่าเลิศเลยล่ะนี่สกิล passive ไม่ใช่ passive นะเขาเรียกสกิล2มาดูสกิล3นะคะโจมตีเนาะประเภทโจมตีใช้ลูกไฟ3ดวงนะคะ cooldown ก็ไม่มีนะคะ กดใช้นะคะเรียกศัตรู1ตัวก่อนแล้วก็ทำ damage นะคะโจมตี AOE ศัตรูทั้งหมดนะคะ3ครั้งสร้างความเสียหาย 80% ของพลังโจมตีในแต่ละครั้งเนาะหลังจากนั้นจะสร้างความเสียหายจริงเท่ากับ 16% ของความเสียหายทั้งหมดที่สร้างได้นะให้กับตัวที่เลือกไว้นั่นเองนะคะก็ถือสกิลนี้แรงนะก็แรงอะไรก็ไม่รู้นะคะอยู่ดีก็แรงแบบงงๆนะโดยเฉพาะตัวที่เราเล็งไว้นี่ก็จะแรงมากเพราะว่าความเสียหายจริงก็ค่อนข้างแบบทะลุทะลวงอยู่นะคะ แล้วก็เวลาอัพเต็มเนาะสำหรับชิกิมิแต่ละตัวที่ถูกกำจัดนะคะ Taira no Masakado ก็จะได้รับ buff ความเสียหายลดลงอีก 7% นะแล้วก็ความเสียหายจริงก็จะเพิ่มขึ้นอีก 5% นะคะสูงสุด 5 ครั้งนั่นเองนะ สำหรับชิเกมิที่ถูกกำจัดเนี่ยไม่ต้องให้ตัวเองเป็นคนฆ่าก็ได้นะคะ แบบว่าใครปิดก็ได้ในทีมนะ ขอแค่ฝั่งตรงข้ามมีคนตาย buff ก็จะขึ้นมาเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นการช่วยที่จะทำให้นางได้ถึกขึ้น แล้วก็ late game ก็ยิ่งถึกปาแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะโจมตีก็จะแรงขึ้นนะคะ ถ้านางอยู่เป็นตัวสุดท้ายปกตินางก็อยู่เป็นตัวสุดท้ายนะคะ ไม่โดนอะไรแบบพวก damage จ๋าๆหนักมากๆนะคะก็เป็นตัวอีกหนึ่งตัวที่โหมดป้องกันถึกมากนะทุกคน มาดูในส่วนของนะคะ keyword ประจำตัวนะคะของตัวเองนั่นเองนะคะ กับโหมดโจมตีนั่นเองนะคะ โหมดโจมตีก็ นั่นแหละนะคะ คือโหมดโจมตี เมื่อกดใช้ skill 3นะคะ ในโหมดนี้ใน turn ของตัวเองนะจะได้รับ buff นะคะ ดาบฟ้า1 stack นั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นการเก็บ stack ดาบฟ้าเนาะในโหมดโจมตี ส่วนในโหมดของป้องกันนะคะ เมื่อถูกโจมตีก็จะฟื้นเลือดนะคะ เท่ากับ 500% ของพลังป้องกันนะคะ เริ่มต้นสูงสุด 70% ของพลังโจมตีเริ่มต้นนั่นเองนะคะ แล้วก็จะได้รับ buff ดาบฟ้า1 stack นั่นเองนะคะ เวลาโดนตี แล้วไอ้ตรงฮิวนี่มันฮิวแรงมากนะทุกคน มันฮิวเท่ากับเสาเซนนะน้อยกว่าเสาเซนแค่ 50% เอง มันเหมือนเรามีเสาเซนตลอดเวลานะคะ ในการแบบฮิวเลือดตัวเองแถมถ้าเรา up skill เต็มมันก็จะฮิวเลือดหมู่ให้เพื่อนด้วยนะคะเลิศมาก ไม่ว่าเราจะโดนกี่ฮิตก็จะฮิวตามนั้นนะคะ เวลาโดนแบบว่าระเบิดของอะไรนะ ซูซาบิก็ฮิวเลิศเลยนะ แล้วก็ stack ดาบฟ้านะคะ เป็น buff mark เนาะหากเก็บครบสะสม3 stack นะคะ ก็จะใช้ stack ทั้งหมดนะคะ แล้วก็เข้าสู่ Live in Time นั่นเองทันทีนะคะ ก็จะไปสอดคล้องกับ skill 2เนาะ ประมาณนี้นะคะ ก็ โหมดป้องกันเนี่ยเล่นง่ายดีนะคะ ตีตีตีครบ3เสร็จเข้า Live in Time ปุ๊บมันจะได้ turn พอดีเป๊ะเลย เขาเรียกว่าเวลาเข้าห้องมิติมันจะเด้ง turn ขึ้นมาแทรกเลยนะคะ ถือว่าเลิศมากนั่นเองนะคะ ก็มาดู keyword ต่างๆอีกสักหน่อยนะคะกับ Live in Time เนาะ ก็เป็นตัวสำหรับ ตัวที่มี Live in Time เหมือนกับตัวก่อนหน้านะคะ ใน turn ของพันธมิตรที่มี buff นี้นะคะ ความเสียหายที่สร้างขึ้นของพวกเขาก็จะถือว่าเป็นความเสียหายนอก turn ของเขาด้วยนะคะ แล้วก็เมื่อเริ่ม turn ก็จะไม่ได้รับแดดไฟแล้วก็ นั่นแหละนะคะ True Damage นะคะ ความเสียหายจริงนะคะ ประเภทความเสียหายที่ไม่สนพลังป้องกัน จะไม่เกิดการโจมตีติด critical ด้วยนะคะ คือทะลุไปเลย Exclusive ก็คือจะแสดงผลเพียงตัวเดียวนะคะ หากมีตัวละครมากกว่า 1 ตัวบนสนามนะคะ คือตัวเองนะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นสถานะควบคุมต่างๆ นั่นเองเนาะ โอเคนะ อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดนะคะสำหรับตัวพี่ SSR นะคะ Taira no Masakado นั่นเองนะคะ ก็เป็นผู้ชาย2โหมดที่มีทั้งโหมดโจมตีและโหมดป้องกันนะคะ แต่ส่วนใหญ่ PVP เนี่ยเขาจะใช้โหมดป้องกันกัน เพราะว่ามันทำให้ตัวเองมีตัวรอด แล้วก็ตัวเองค่อนข้างถึกนะทุกคน ถ้าไม่โดนแบบแรง one shot มากๆนี่ก็คือแบบว่า ยืนค้ำอยู่ตรงนั้นแหละนะคะทั้งวัน สามารถทำบิวเป็นสายแบบว่ามายืนให้ ปลาดุกได้ด้วยนะคะ แถมถ้าเราบิวสายป้องกันแต่ว่าเราสามารถทำคีร้อย แล้วก็พลังโจมตีให้มันไม่ห่างมากอะไรเงี้ย ให้สูงแต่ว่าไม่น้อยเกินไปก็ถือว่าเป็นตัวที่เลิศมากนะคะ มันแรงมากเลยนะทุกคน มันแรงมาจากความเสียหายจริงที่มันแถมมาให้ด้วยนั่นแหละนะ ก็ถือว่าเลิศมากนะคะ เป็นตัวที่ดีเล่นและสนุกมากนะทุกคน เปิดเขาเรียกว่าเปิดทีมใหม่เนาะ อย่างทีม keep damage ก็มียูกิโกเซนไปแล้วเนาะ ทีมสายช้าๆก็มีมาซาคาโดะมาให้นะคะ ถือว่าตอบโจทย์ทั้งทีมรุกทีมรับนะคะ แล้วแต่คนจะเอาไป adapt นะคะ ว่าจากเล่นทีมไหนนั่นเองนะคะ เป็นตัวที่ดีมากจากที่ฉันได้ลองเล่นนะคะ วัน ศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยก็รู้สึกชอบนะคะ ชอบมาก <laughs> เป็นตัวแบบเล่นสนุกดี no brain นะ ก็แต่ว่าก็จะ fix ตัวที่แบบว่าเล่นนิดหน่อยก็มีกระดูกแมวกระสือแล้วก็เป็น keyword ของพวกตัวทีมรับอยู่แล้วนะคะ อีก2ตัวก็สามารถ adapt ได้ก็ถือว่าเป็นสนุกนะ เป็นทั้ง damage ตัวเองเป็นทั้ง healer ให้กับทีมนะคะ เลิศมาก แต่ว่าสิ่งที่นางจะแพ้อย่างแรกเลยก็คือ พี่ดอกบัวนะคะ ไทฉานเองเนาะในการเชิดแล้วก็กด skill 2สลับโหมดนางอะไรอย่างนี้ก็เป็นสิ่งที่แพ้สำหรับพวกตัว2โหมดก็ต้องแพ้ไทฉะอยู่แล้วนะคะ แต่อีกหนึ่งอย่างที่นางจะแพ้ที่ฉันไปเจอมาก็คือ SP โอทาเกะค่ะทุกคนเนี่ยคือมันลายมากเลย SP โอทาเกะแล้วก็ถ้ามากับเยไทฉะก็คือปิดประตูได้เลยนะคะพี่พูดเลยนะ เพราะว่า SP โอทาเกะเนี่ยมันมีสถานะที่เรียกว่า mini stun นะคะ ซึ่งมันจะ stun ตอนจบ turn ใช่ไหมเราก็จะปวดหัวเว้ย มันจะทำการปิด action นะคะ ตัวละครที่พวกชอบ action นอก turn อะไรอย่างเงี้ย อย่าง ตัวมาซาคาโดะเองเนี่ย ก็คือพี่ไทระนะ มันจะมีโหมดป้องกันเนาะเวลาโดนตีแล้ว stack ครบใช่ไหมนางก็จะล้างแล้วก็เข้าห้วงมิติใช่ไหม อันเนี้ยก็ทำแต่พอเข้าไปแล้วใช่ไหม ก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้น เข้าไปแล้วก็ออกเลย เพราะว่าเรายังติด stun อยู่นะทุกคน แล้วพอเราออกมาเนี่ย stun ก็จะไม่หาย เพราะว่าอะไร เพราะว่าตอนออกมามันจะลดระยะเวลา debuff แต่ว่า stun มันไม่มีเวลา <laughs> มันไม่มีระยะเวลา มันเป็นสถานะที่ไม่มีเวลา มันจะหายก็ต่อเมื่อเราเข้า turn เท่านั้นนะคะ มันลายมากเรื่องนี้ และถ้าเราช้ามากๆ แล้วฝั่งตรงข้ามเขาค่อนข้างที่จะแบบวน turn มาน็อกเราได้อะแล้วโอทาเกะสามารถสาด skill ได้เรารัวๆ เราก็จะติด stun อยู่อย่างนั้นแหละทุกคน ไม่ได้ไปไหนเลย นี่ก็จะเป็นแบบข้อเสียนะคะสำหรับไทราโนที่ไม่มี speed แล้วก็จะโดนโอทาเกะเล่นงานนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งโอทากิค่อนข้างทำร้ายทีม <laughs> ใหญ่ ไทระเยอะมากเพราะว่าอย่างมากระสือใช่ไหมถ้าโดน mini stun ก็จะไม่สะท้อนก็คือไม่กด skill 3เวลาแปลงร่าง แล้วก็ stack ก็จะไม่ลดเพราะว่าจะไม่มีการใส่ เกาะนอก turn เพราะว่ามัน action ไม่ได้นะคะมันปวดหัวอยู่นะ อีกตัวก็จะเป็นพี่กระดูกก็จะแบบว่า เข้า Live in Time มาแล้วก็ออกแค่นั้นแหละมันก็ไม่มีอะไรนะแล้วก็อีกตัวก็เป็นยายทากิเนาะที่ชอบเอามาเล่นกับทีมไทราโนะ อะไรนะ ยายทากิก็จะไม่สาดน้ำเพราะว่าเป็น action นอก turn นะคะมัน ปวดหัวอยู่มันก็เลยไม่ action นะก็คือค่อนข้างแบบลายมากนะ SP โอทากินะคะใช่ว่าช่วงนี้ meta เยอะนะตัวดีมากเลยอ่ะสามารถแก้ได้หลายตัวมากนะคะในตอนนี้นะแค่มีเคก็ได้ทุกคนเพราะมีเคมันจะยิงใช่ไหมแต่ถ้าเรา mini stun มันได้มันก็จะไม่ได้ยิงนะคะ ก็ถือว่าเคนะโอทากิ SP ว้าวมากนะตอนแรกก็คิดว่ามีดอกบัวตัวเดียวแต่ตอนนี้ก็มีเพิ่มมาอีกตัวแล้วนะคะ <laughs> อาจจะมีหลายตัวก็ได้นะคะที่มีความแพ้ก็ส่วนใหญ่ทีมเราก็จะแพ้พวกสถานะอยู่แล้วนะคะเพราะว่าบิวเรามันบิวมาค่อนข้างช้าแล้วถ้าเจอพวก control หนักๆเนี่ยก็ หลายอยู่นะคะก็อยากจะให้ออกตัวแบบ ล้าง debuff สำหรับทีมรับมานะมันไม่ค่อยมีเลยหรือว่าอุ๊ย SP ใหญ่อันนี้หรือเปล่าผีเสื้อหรือเปล่าโกโจป่ะชื่ออะไรนะ โจโจเหรอ เห็นว่าตัวใหม่เนาะก็รอดูว่า skill นะคะจะเป็นยังไงนั่นเองนะคะโอเคนี่ก็เป็นทั้งหมดนะคะสำหรับพี่ไทรันโนนะคะก็เป็น skill ประมาณนี้นะคะให้รู้ว่าเอกลักษณ์ตัวนี้มันเป็นยังไงนะแล้วก็การเล่นจะเป็นแบบไหนนั่นเองนะคะโอเคก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะคะคลิปนี้ก็ผิดพลาดยังไงก็ขออภัยทุกคนด้วยนะคะก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้ล่างคลิปนะคะสำหรับวันนี้ไปละเจอกันใหม่คลิปหน้าอันยองนะคะทุกคน
人々を縛る業の枷よ。灼熱の火で焼き尽くされよ。